สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงค่ำๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี มื้อวันเกิดน้องทัม น้องทัมรอคอยมาตั้งหลายมื้อ ย่านบ่าวหมีบ่มาหา บ่าวหมีหนีไป 4 มื้อ บ่าวหมีมาเพราะว่าดีใจ เพิ่นว่าเกือบสิบ่ได้จัดงานปีใหม่เพิ่น เอ้ย วันเกิดเพิ่น เพิ่นว่า ป๊าดโธ่ แขกมาทางใดคือหลายโพดโพแท้ เอา ยังเตรียมของอยู่บ่นี่เหรอ ในไสเจ้าของวันเกิดนะ
เจ้าของวันเกิดนะ เลี้ยวไปดู
กำลังเตรียมอาหารการกินพี่น้อง มีกุ้ง มีปลาหมึก
จะพาออก
เอาสิอยู่คุณแม่ไปไสเนี่ย
อยู่มาแต่บ้านนะคะ เพิ่นออกมาจากบ้านได้แล้วเจ้าค่ะ วันเกิดน้องคามก็คือว่าแจกของแม่นะคะ มาอวยพรให้ลูกให้หลานนะคะ
ผีญี่ปุ่นมาทางใด สวัสดีคุณแม่
สบายดี
เอาคุณแม่ เตรียมอีหยังนะเหรอ
เตรียมผ้าผูกแขน
ผ้าผูกแขน น้องทัมเนาะ ป๊าด ได้ใส่วันเกิดคือบ่เห็นมีโคงมีเค้กเหรอ บ่ทำ ในสายทำวันเกิดคือบ่มีเค้ก มาสร้างว่าแท้
เอาพร้อมยังคะ เอาไปเลยค่ะ เอาเพลง
ของกินก็มีตั้งอัน
เอาพร้อมยังคะ
กุ้งปิ้ง ลูกชิ้น แล้วก็หมูกระทะเจ๊อำมาลาพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึก นี่ปลาหมึกกะ 4-5 โลเนี่ย เอาแบ่งปลาหมึกไปแน่
อ่ะ นักร้องจะร้องเพลงวันเกิดแล้วนะคะ
อ้าว มาสร้างว่า
เพลงเร็วค่ะ
พี่น้อง
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐสมหวังดังใจ ให้สมหวังดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีราศี ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาลุ้นนำกันพี่น้อง ของขวัญอำมาลาสิเป็นหยัง Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
to you. ไอ้ลมมันแฮง เทียนติดยาก
เป่ายาก บ่ได้เป่ายาก
ถาม
แต่วันเกิดจ้าน้องทาม
อ่ะ บัดนี้ก็สิให้ประธานใหญ่เฮาอวยพรให้หลานในบัดนี้เฮ้ย ประธานใหญ่เด้อนี่
แม่มาให้หลานก่อน
แม่ คุณแม่กล้าเว้าออกมาอยู่บ่
โอ้ย เราบ่กล้าดอกเนาะ เมื่อไอปีนี้ก็ครบปีที่เท่าไหร่ทำ อายุจักปี ครบ 7 ปีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปีที่ 2 ที่น้องทำจัดงานวันเกิด ปีที่แล้วอำมาลาจัดให้ซื้อเค้กก้อนหนึ่งเนาะ กับ
บ่าวหมีเจ้าค่ะ
ปีนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น มีสปอนเซอร์ใหญ่ เพิ่นจัดงานวันเกิดให้น้องทำเนาะ ก็จะเป็นพระมหาอาจารย์จากกรุงเทพฯ และเพิ่นก็มีของขวัญรางวัลให้พร้อม ซื้อเค้กให้หนึ่งก้อน แล้วก็ซื้ออาหารการกิน แล้วก็มีของขวัญพี่น้อง นี่ของขวัญบ่าวหมี <laughs> นี่
ใจแห้ง
ของขวัญบ่าวหมีนี่
กล้องน้อย กล้องน้อยก็เอามาละ เอามาละ
เอาถ้วยเอาจานออกดูเมย เอาจานออกดู แต่ของอำมาลาน่ะกล่องใหญ่ซื่อทำบ่ต้องเปิดดอกค่อยว่า นี่ อ่ะ เปิดกล่องน้อยของข่อยก่อน
อ่ะ เปิดกล่องน้อยก่อนจ้า
อ่ะ ทำ อธิษฐานก่อน ก่อนสิเปิดอธิษฐานก่อน
ยกขึ้น เออ มันสิมีหยังบาดนี้
อยากได้หยัง
ขอให้เป็นหยังอยู่ข้างในน่ะ
ฮะ
ทองบ่ ทองบ่
อ้าว
เปิด อธิษฐาน
โอ้ย อย่าเปิดแฮงนะ มันสิเต้นออก อ้าว หยังเฮาจักใบ จับเบิ่งดู ซอยจะจอยพื้เบิ่งดู อำมาลา
3,000 บ่แม่นบ่ นับดีๆ
เบิ่งดู
เออ แม่นค่ะ 3,000
อ่ะ จับเบิ่งดู เงินจักพัน
ป้าเก็บไปให้ 3,000 อย่าหัวหมอ อย่าหัวหมอ
ป้าเก็บไปให้ปี
เอาบัดนี้ของบ่าวหมีก็ไปแล้ว ของป้าดู
ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์เพิ่นเนาะ สำหรับงานวันเกิดน้องทำ ว่าจะเป็นเค้ก แล้วก็เงินของขวัญ แล้วก็อาหารการกินพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นการเปิดของขวัญอำมาลาเพิ่น มาลุ้นของอำมาลา ทำ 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 เจ้าจื่อได้บ่ปีที่แล้วนี่ ลาวเอาขี้งัวแห้งใส่ ปีนี้ข้อยว่าสงสัยสิเป็นขี้หมา
แม่อยู่ไส ฝากแม่มาแม่
สั้นมึงดูบ่แม่นกระแป้งบ่
เดี๋ยวหาแม่
เดี๋ยวหาแม่สิฝาก
มาลุ้นของขวัญเจ๊อำมาลาให้น้องทำพี่น้อง อ่ะ ซอยเปิดแน่
ฉันสิยับออกก็เด้อ ฉันย่านอัน
ซอยเปิดแน่ลอย
蓝牙断开。
ยังนะ ยังนะ ยัง
อย่าไปนี่มันถืกนี่ พูดออกไปพูด
สุกแล้วปลาหมึกนะ
蓝牙连接成功。
กล่องใหญ่โพดโพ
เออ สิเป็นหยัง เอาแกะอีก แกะลูก
เอามันคือชื่อสันน่ะ เอา
มาลุ้นกล่องของขวัญอำมาลา นี่หยังทำ
ยังบ่ได้ทงอยู่
โอ้ย
เออ
เอา ทำ จักว่าเฟืองแห้งน่ะกินได้บ่จัก
ไปห้างนกกระปีบบ่ครับ
ปาด ถูกกล่องของขวัญสองชั้น
ยังมี
ลุ้นไหม ลุ้นน้ำน้อง ลุ้นน้ำน้อง คิดว่าสิเป็นหยัง
แซงผมแม่น แม่นแมทปิดปาก
แกะต่อ แกะต่อ
ลุ้น อ้าว อ้าว โทรศัพท์
ยังเบิ่งดีๆ อีหยัง
อำมาลาซื้อโทรศัพท์ให้ได้หาทำ
เบิ่งทางหน้ามันก่อน ให้ป้าลุงเบิ่งนำก่อนอีหยัง
Samsung Galaxy A51 52 แม่นบ่
ต้องข้างในอยู่นะ
ลุ้น ลุ้น บ่แม่นดอก อำมาลาบ่กล้าซื้อให้ดอก โทรศัพท์นะ เพราะอำมาลาบ่มีเงิน
เดี๋ยวมาหน่อย
เอ้ย มาให้เด็กนำเด้อ เฮ้ย ทางนี้นะ
เอ๊ะ เบิ่งเด้ นั่นนี่ นั่นนี่
มันกล่อง
ใครก็อยากเบิ่งโว้ย
ลุ้น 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 ลุ้น
เปิดออกนะนี่
เออ
ว้าว ยังเอาขี้ ขี้งัวแห้ง
เงิน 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 ให้เงิน ให้เงิน ว้าว
จักแสนเฮา
นับดู
นับเบิ่งดู เอา บอกของอำมาลาจักแสน
มีแต่เงิน
จักใบอะ จักใบนับตัวนี้
สาม สี่ ห้า
เอา คือนับ แม่นบ่
เจ็ดค่ะ
เจ็ด เจ็ดหยังอะ ฮะ 700,000
แปด แปดทั้งใบนี่เจ้าค่ะ
ปาด
แปดทั้งใบนี่ค่ะ
อันนี้ก็สิมีอ้ายเพิ่นฝากมาให้อีกนะคะ ค่ะ
ปาด สรุปแล้ว
ค่ะ ฝากมาให้นะคะ 500 บาทนะคะ
โดย แล้วก็มีพี่ออสจาก
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เพิ่นก็ให้เลี้ยงหมูกระทะนำเจ้าค่ะเนาะ
อ๋อ
พันห้า
สำหรับหมูกระทะ ไป
เอามาอยู่ สิเก็บไว้ให้ เอาไว้หม่องเก่านี่
สำหรับเงินพระอาจารย์เอาให้นะ
แม่เนี่ย
2,000 เนาะ แล้วก็เงินบ่าวหมี 1,000 แล้วก็ซื้อเค้กเงินพระอาจารย์ แล้วก็สำหรับเลี้ยงอาหารการกิน กุ้งปลาหมึกก็จะเป็นของพระอาจารย์พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ที่จัดงานวันเกิดให้น้องทำ อ่ะ มานั่ง มานั่ง มากิน มากิน
ออกสิว่าแห้งนี่นะเว้ย
เอา อิหยัง
ของขวัญน้องทิพย์เนี่ย
น้องทิพย์ได้ของขวัญ
ป๊าด
มาให้
แม่นหยัง ข้อยสงสัยหมากแตงอยู่ ข้อยเห็นลาวเก็บหมากแตง บ่ทำ ของขวัญน้องทิพย์ กินโลด กินโลด
ฉีกกล้องโลดลูก โอ้ย มันก็เห็นหน้าตาน้องหลานข่อย โอ้ย
ทำ ในสายว่า ของขวัญน้องทิพย์นะแกแม่
เจ้ายังจื่อเราอยู่บ่ทัน
แม่มาเด้อ แม่มาเด้อ
อันนี้จะเป็นของขวัญน้องทิพย์ อ้าว ผ้าห่มบ่นั่นนะเฮ้อ อย่าบอกว่าแพมเพิร์ส อ้า เจ้าเหี่ยวเหี่ยแล้วซื้อแพมเพิร์สให้ แม่นบ่ได้ใส่ แม่นบ่
หนาวคักแน่
ป๊าด อ่ะ ลองใส่เบิ่งดู ใส่เข้ากับชุด มันเป็นเสื้อกั๊กอันเด้
ป๊าด
อ่ะ ยืนเบิ่งดูทำ
เป็นของขวัญน้องทิพย์ออกมาให้เพิ่นเนาะ
อ่ะ ยืนดูทำ ป๊าด เสื้อกันหนาว เหมาะกับบรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง หันมาพี่ อ่ะ ใส่หมวกดูทำ อันนี้สำหรับของขวัญของน้องทิพย์เนาะ เป็นเสื้อกันหนาว อ่ะ ไปกิน
ได้กินอยู่บ้านเนี่ย
อ้าว ทางนั้นบ่ได้สอได้แหละ
ทางนั้น ทางนั้นลงมือ
อ่ะ กิน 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 เข้าหาหม่องโลด
เขาบอกว่ากินแล้วจะผูกแขน เขาว่า
ผูกแขนก่อนค่ะ
อ่ะ ผูกก่อน อ้าว กินแล้วกินก่อนผูก
พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฉพาะวันเกิดน้องทำอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เป็นวันรวมญาติอีกมื้อหนึ่ง เพราะว่ามี เป็นมื้อแรกที่คุณแม่ก็กักโตเนาะ ครบ 7 มื้อกับพี่ชายกับอ้าย ก็ออกมามื้อนี้ก็มาอยู่นี่เบิดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นลูกหลาน อันนี้เป็นอ้ายใหญ่ เสื้อน้ำเงินสิเป็นอ้ายใหญ่ ทางกะมาจากกรุงเทพฯ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นนี่ อันนี้ก็เป็นพี่สะใภ้เนาะ มื้อนี้ครอบครัวยายรุ่นก็มาเด้ ในสายตาสร้างเด้ซะ อันนั้นผัวยายรุ่นพุ้น เสื้อแดงพุ้นเนาะ ปกติเพิ่นก็บ่มาดอก ยายรุ่นเพิ่นก็ยากเวียกเพิ่น คาแต่ตำหูกสินมีเพิ่นนั่นแหละ นอกจากแบบโทรตามให้มาเพิ่นจังมา เอาไปแม่เจ้ เข้าไปกิน เพิ่นสิผูกแขนน้องทำพี่น้องจ๋า ทางนี้ก็บ่ได้ซอ กินอย่างเดียว เอากินกินกิน ลงมือลงมือ อาหารการกินก็มีกุ้ง มีหมูกระทะ มีปลาหมึก
แจ้คือบ่มานั่งอยู่ตั้งลูกใส่แจ้
ปลาจิมอนพอใจเหรอ อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุ๊ เสื้อสำหรับพี่ปุ๊เนาะ อยู่เบื้องหลังของทีมงานเสื้อผู้ดี
เออ พ่อผูกให้แบบนี้
ทิพย์ แซ่บบ่ เจ้ากินหยังเหรอ
ลูกชิ้นบ่
เด้ กุ้งเหรอ เจ้าบ่มักติกุ้งปลาหมึกนะ
เอามาถ้วยนะยุบแล้วบ่เป็นแล้วคันบ่เป็น
คุณแม่เพิ่นสิผูกแขนให้ลูกชาย ลูกชายคนโตเพิ่นพี่น้องจ๋า ข่อยสงสัยอำมาลานี่แต่งโตไปผิดงานอยู่ข่อยว่า นึกว่าเป็นงานฮาโลวีน
บ่ นางว่านางสิไปหับแขก
อ้าว
จักแขกคือใส่ มาผิดงาน
แขกเห็นข่อยก็ย่านแขกหนีอยู่ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่รวมญาติกันเนาะ มาเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นครอบครัวเจแหล่ก็มาเด้อพี่น้อง ครัวเจแหล่ แล้วก็ครอบครัวยายลี ครอบครัวยายลุน แล้วก็ครอบครัวอ้ายเนาะ
จานมาพี่เด้อโกเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นทีมหมูกระทะพี่น้อง กุ้ง แล้วก็ปิ้งลูกชิ้น ปลาหมึกลวก
แล้วมันมาหาดอก
สำหรับคุณแม่ผูกแขนก็ผูกไปพี่น้องเนาะ
ไปนะคะ
คนกินก็กินไป
สบายดีพี่น้อง
เอาเจแหล่พี่น้องจ๋า ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่ในครัวนั่นเอง
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
พี่น้อง การที่เห็นอันญาติพี่น้องมาอยู่ร่วมหน้าร่วมตากันจังซี่ก็ดีใจเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็มีโอกาสได้อยู่นำกันอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเนาะ อย่างที่บอกแหละ บ่าวหมีเป็นครอบครัวใหญ่ อยู่นี่ก็มันมีอยู่บ่ได้แค่สี่ครอบครัวพี่น้อง มันเป็นห้าครอบครัว หกครอบครัวแล้วเนาะ อ้ายก็มาจากกรุงเทพฯ ก็ออกกักโตเนาะ และงานนี้ก็สิมีเจพอลล่า เจสี เจเจี๊ยบ มีหลายๆ คนอยู่พี่น้อง อยู่เฉพาะตรงนี้ก็ปาไปเป็น 20 คนแล้ว
100,000 กับ 500 ก็ได้หลายกว่ากัน โอ้ บ่มีเงิน
เจสีนี่ คือผูกให้น้องทำหน่อยแท้ 500
นางเฒ่าผูกตั้ง 100,000 100,000 น่ะมันบ่ฮอด 300 อันนี้ 500 เก่งเด้อ เจ้าฮู้บ่
เนาะ เอา
เจ้าสิมาอยู่นำเจ๊เจี๊ยบหรือสิมาอยู่นำเจ๊สี
เอา เจ้ามันไปเถียงลาว 100,000 มันก็หลายกว่า 500 อยู่แล้ว โอ้
ทำเลยเนาะ ทำ
แสนกับ 500 เนาะ เจ้าไปเฮียนจบ ป.ใดมา แสนกับ 500
ไปสิมาว่า 500 หลายกว่าแสนเนาะ
แต่มูลค่ามันบ่หลาย
100,000 ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณ 300 พี่น้องเนาะ สำหรับ 500 มันก็แสนกว่า
บ่หลายเท่าเจ๊เจี๊ยบกา
ป้าลุงหยัง ณัฐพล
เจ๊สีผูกแขนให้
ก็จ้า 500 บ่ได้หลายเท่าแสนเนาะ ทำเนาะ
แฮงไวๆ เรียนเก่งๆ เด้อ เป็นเด็กดี
เปลี่ยนใจไปได้บาทนี้
เอา เพราะฉะนั้นเจ๊เจี๊ยบต้องเกขึ้นได้บาทนี้
เปลี่ยนใจ
ใหญ่มาแล้วอยากเป็นหยัง ใหญ่มาแล้วอยากเป็นหยัง
อยากเป็นคนครับ
อยากเป็นผู้บ่าวอะสิ
อยู่ดี
สาธุน้องปลาลูก สาธุ
เฮ้ย ดีใจนะ ดีใจจะเงินใบแสนนั่งเท่านั้นค่ะ ได้เพิ่มอีกแสนหนึ่ง
ผูกแขนให้น้องทำ
โอ้ย คือบ่ทันได้กินเค้กบ่ะ
อ่ะ กิน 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 เพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องจ๋า
มาแล้วนะคะ มาแล้ว
โอ้ นั่งโตร้องเพลง
คนเคยบอกกับเธอหรือยัง
ต่อไปก็จะฟังเพลงกับน้องทำ
ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย มันถูกใจฉันเหลือเกิน ฉันน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีหล้าคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆ เลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆ เลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน ไปสนคนอื่น ว่าใจทั้งใจของคนคนนี้ มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆ เจ้าเอ๋ย ชอบจริงๆ สาวหล้าเอ๋ย เจ้าใจเจ้าเอาฉันเลย ชอบจริงๆ เจ้าเอ๋ย ชอบจริงๆ สาวเอ๋ย ต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจ
มาเด้อ
เอาจบแล้วบ่ สวดสวดอะแม่ เอา เขาตบมือไล่เด้อถ้าทำ
ม่วนม่วนม่วน
เอาอีก
เอาอีกเพลงหนึ่ง
เอาเพลงหยัง เออ ร้องดัง
ๆ หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนะ ลองยำฟ้าห้องม่วนม่วน
เขียดโม่
เขียดกาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน ปู่ย่าติ่งกับแก่ ทุกวันลาเขียวตะการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคะนา ลุงแจ้งพาพุ่มพูจึง
ยังวะ
เร่งรุดไถหุดนา รีบน้ำฟ้า
อยากลงก่อน เพลงบ่ได้ซ้อม
บ้านของเรา อาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา
ม่วนเอ้ย เออ
โอ้เนาะ โอ้เนาะ
ม่วนเสียงกบ
โอ้เนาะ โอ้เนาะ โอ้เนาะ
เอา
ม่วนเอ้ย ม่วนเสียงกบ ร้องอบอบกำลำเนา ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระเดาและผักอีหิน ธรรมชาติที่บ้านนา ฝนตกมามีของกิน พลแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงหนองแห่งเฮือนหาย มาเด้อ มาเฮ็ดนา มาเด้อ ลายอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลาย บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ตุ้งตุ้งตุ้งกะเล่นแต่ลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอน อ่อนละอ่อนอีแล้วอ่อน มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานเนาะบ้านของเฮา
อ้าว
รางวัล
ได้ทิป <laughs> กุ้งพี่น้อง พี่น้องจ๋า ทางหลังก็บ่ได้สอ กินอย่างเดียว ไปแม่ถามกุ้งเบิดแล้วบ่จักค่อยว่า
อันยังยังยัง ป้าแกะไว้ให้อยู่
อ้าว
โอเค พอ ปิดไปก่อน มากินก่อน บาดนี้ ปิดไหม
พี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินหมูกระทะแล้วก็ปลาหมึกกุ้งเนาะ บรรยากาศอบอุ่นพี่น้อง มาเบิดทุกครอบครัว
มาเด้อค่ะ
ทางนี้บ่ได้ซ้อ เออ กินอย่างเดียวเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ
อย่ากัดกันนะ มันกัดมือท่านอะไรจังเลย
เจ๊อำมาลา เอาไป อันนี้ให้น้องทำลืมไป อันนี้ของครูรัฐเพิ่นเนาะ
อ๋อ ครูรัฐ
<coughs> ลืมไปเพราะว่ามีของครูรัฐเพิ่นให้น้องทำ 1,000 บาท แล้วก็พระอาจารย์ 2,000 บาท แล้วก็เพิ่นซอยจัดงานแน่ รวมทั้งอาหารการกินมาแน่ ว่าจะเป็นครูรัฐ แล้วก็พระอาจารย์เนาะ ทางกรุงเทพ
โดยขอขอบคุณพระอาจารย์ด้วยจ้ะ แล้วก็ครูรัฐพร้อมเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สุนหลายเครือหลายครั้งแล้วเพิ่นก็ซอยทั้งงานสังคมของอำมาลา แล้วก็เลี้ยงเด็กๆนะ
ครูรัฐนี่ก็เพิ่นก็ช่วยทุกๆงานที่เฮาจัดงานขึ้น ว่าจะเป็นงานเลี้ยง งานขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญวัด งานหยังเพิ่นก็ช่วยทุกงานนะ บ่ว่าเป็นจะ หรือว่างานวันเกิดมื้อนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังก็จะเป็นครูรัฐแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นเนาะ
เห็นอะไรจากครูรัฐด้วยนะ ขอบใจเด้อ
ขอบคุณครับสำหรับของขวัญวันเกิด
โดยเจ้าค่ะ ได้หลายใบอยู่เด้มื้อนี้นะ ได้หลายใบอยู่
เนาะ
จุบรถเถอะวะ
รับรองเจ้าสินอนบ่หลับ ป้าสิแอบแอบยองยองขึ้นไป
อายาทำ สิเจ้าสิไปนอนลี่ใส่
เห็นแล้วหลายใบนี่ เถียงน้อยๆ เจ้าบ่มีหม่องใดดอกสิเสื่องป้าบ่ได้
บ่แม่นกระปุกหันเด้
โอ้ย ป้ากระทุบเอาให้ไง
ใช่กระปุกนะ
มันบ่ออกดอกคันบ่ปะ
พี่น้องจ้า มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ ขอบคุณครูรัฐ แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์เนาะ ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานครั้งนี้เนาะ ไปแล้ว
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจและทุกคนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีที่
แล้วก็มีหลายๆคนนั่นแหละ โดย สำหรับงานมื้อนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็มาทั้งเจพอลล่าและเจอำมาลาหลายๆคนหลายๆคนเนาะพี่น้อง
โดย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
สบายดี